สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ต้นกับไอ้กรกับสิพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเก็บเห็ดอิหยังก็อ้าย
จมูกหมู
เห็ดจมูกหมูเอาไปเฮ็ดแกงเห็ดจมูกหมูสู่พี่น้องกินเด้อครับพี่น้องครับสู่พี่น้องเบิ่งเนาะถ้าพี่น้องบ่กล้ากินก็บ่เป็นหยัง
สวยครับ นี่
เดี๋ยวต้นสิกินเอง มาครับพี่ หมูบักใหญ่เลยพี่น้องเห็ดจมูกหมูหรือว่าเห็ดดังหมูเนาะเอาเลยอ้าย
เต็มเลย สวยๆครับ
จุดนี้จะมันเกิดหลายอ้ายเอาอ้ายเอาเลย
ข้างหลังมี หลายดอกเลยเหรอ สวย เห็ดจมูกหมูครับดอกสวยๆครับ นี่ดอกนี้ ไม่ชุ่ม อืม ปานแข็งนี่ อืม นี่ เต็มเลย
มาพ้อเครื่องปรุงพอดีอ้าย
นี่ใช่ไหม
แนวแกงใส่ให้นั่นแหละยานางป่าครับพี่น้องครับ ไปแกงใส่เห็ดพอดีเลย เบิ่งดีๆเด้ออ้าย เก็บเอาแต่ยานางเด้อ ตัวที่เป็นเขี้ยๆนั่นแหละยานาง อันที่มันเป็นเถาน่ะแหมเขาเรียกยานาง
นี่
นั่น ยานาง
นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
แม่นอ้าย เบิ่งดีๆ ห่าลางอันก็บ่แม่นยานางเดะเพราะว่ามันไปเกี่ยวใส่อันนี้นะนี่จั่งซี้บ่แม่นเด้อนี่
อืม
ยานางเต็มเลยเนาะอ้ายเนาะ แต่ว่าพอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายแล้ว เอามาฮอดเรือนแล้วก็สิมาเบิ่งวิธีการทำความสะอาดออกเนาะครับเนาะ ทำความสะอาดเห็ดจมูกหมูที่เราเก็บมานะครับ นี่เพิ่นสิมีขี้ดินทรายครับพี่น้องขี้ดินทรายเพิ่นสิอยู่ไสอ้าย
นี่
เพิ่นสิอยู่อั่น
ที่ก้น
แม่นจะอย่าหงายมันขึ้นทรายมันสิลงไป
อืม
แล้วกันนั่นแหละ ล้าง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  เอาไปล้างออกสองน้ำครับพี่น้องครับแต่ว่าพื้นที่ใดที่ว่าเพิ่นบ่มีขี้ดินทรายเพิ่นก็สิได้อันนี้นำเนาะนี่ไหมอ้าย สิได้แบบว่า ได้อันนี้นำนะครับพี่น้องได้ขาบ่ข้างล่างนี่ แต่ว่าถ้าพื้นที่ใดเพิ่นขี้ดินทรายคือจั่งทางบ้านต้นเนาะ ก็เอาขาออกหลายหลายครับคันซั้นเพิ่นสิมีทราย นี่นะนี่เห็นบ่ครับนี่ ขี้ดินเด้อครับนี่ เสร็จแล้วก็มาล้างน้ำที่สองครับพี่น้อง ล้างน้ำที่สองนี่ก็คือ อิหยังล่ะ เก็บรายละเอียดเนาะครับเนาะ พวกทรายพวกหยังนะครับ มันก็สิเริ่มออกไป แทบสิ100%แล้วล่ะครับ แต่ว่าเราก็มาล้างเพื่อความ อันนี้เนาะ เพื่อความแน่ใจอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันบ่มีขี้ดินทรายแล้ว ล้างเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปต้มเด้อครับพี่น้อง เอาไปต้ม10นาทีเนาะครับ ให้เห็ดเพิ่นสุกนะครับ ค่อยเอามาประกอบอาหารเนาะ นี่ครับพี่น้องครับก็ล้างเสร็จเรียบร้อยเนาะครับเนาะ นี่เห็ดที่เราหามามื้อนี้ แต่ว่า ก็บ่ได้มีส่ำนี้ดอกมีหลายอยู่ครับ แต่ว่าที่เหลือนั่นก็แบ่งปันกันไปกินนะครับพี่น้อง อันนี้ต้นกับอ้ายกรเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ส่ำพอสิได้เฮ็ดกินนี่ล่ะครับ เบิดแล้วก็จั่งค่อยไปหาเอาใหม่นะครับ หามาได้ก็แบ่งกันกินนะพี่น้อง แบ่ง เพื่อนๆข้างบ้านนำเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนั่นนะครับ ผู้เพิ่นเคยกินเนาะ ไปต้มเห็ดนำกันครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ แล้วก็เอาเห็ดลงไปเลยครับ ต้มไว้10นาทีครับพี่น้องให้เห็ดสุกนะครับเนาะ แล้วก็จั่งค่อยตักออกครับ ครบ10นาทีแล้วครับนี่ เห็ดมันก็สิเปลี่ยนสีนะครับนี่
อืม
จากสีส้มๆมันก็สิเป็นแบบสีซีดลงหน่อยเนาะ
อืม
นี่แล้วก็ตักออกเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เห็ดต้มสุกพร้อมที่สิเอาไปประกอบอาหารนะครับเนาะ ได้เวลาเฮ็ดกินแล้วครับพี่น้องครับ
ตะไคร้
อันน้ำเขียวๆนั่นน้ำยานางที่เราไปหามานะครับเนาะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลย
แล้วก็
ใส่เครื่องแกงครับหอมแดงครับ
พริกแกง
บักพริกครับพี่น้อง ใส่เกลือนำไป เกลือไอโอดีน
ใส่
ครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนกาแฟน่ะนะ แต่ใส่ทัพพีจะกะเอาก็ได้
ได้ไหม
โอเค น้ำปลาร้าครับ ใส่เห็ดเผาะเลยครับ เดี๋ยวรอเห็ดเผาะเป็นสุกจักหน่อยก่อนเด้อครับ เพราะว่าเห็ดดังหมู เห็ดจมูกหมูนี่คือเอาไปต้มสุกมาแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไว้จะใส่ทีหลังเนาะ เดี๋ยวถ้าเห็ดเผาะมันสุกก่อนครับ เอาใส่เห็ดเลยครับ เห็ดดังหมูหรือว่าเห็ดจมูกหมูนะครับ เอาคนในอ้าย ปรุงรสด้วย ผงชูรสนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เอาซิมรสชาติเมื่อกี้ใส่ได้แล้วนะครับ ก็สิใส่ผักอีตู่ครับพี่น้อง ปิดแก๊สนะอ้าย
อืม
ปิดแก๊สเลย
ปิดกันเลย
ใส่ผักอีตู่แล้วก็สิตักแบ่งออกให้แม่ก่อน คนเลย เอาเดี๋ยวตักให้แม่ก่อนครับ ใส่ผักอีตู่ครับ ใส่เบิดเลยอ้าย ผักอีตู่ใส่ให้เบิดเลย เสร็จแล้วก็ผักขาหรือว่าผักชะอมเนาะครับเนาะ ทางภาคอีสานเพิ่นเอิ้นผักขาเด้อครับพี่น้อง ทางภาคกลางก็เอิ้นชะอม คนเลย
หอม
หอมห่วยห่วยเลย เสร็จเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดจมูกหมู ใส่เห็ดเผาะ ใส่ผักขา ใส่ผักอีตู่หอมๆครับ นี่ครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ แกงอิหยังก็อ้าย แกงเห็ดจมูกหมูใส่เห็ดเผาะ ก่อนแล้วกำลังคิดอยู่ นี่เสร็จเรียบร้อยหอมๆครับพี่น้องครับ มาเด้อกินข้าวนำกันนะครับ แต่ว่าพี่น้องก็สิว่าเฮ้ยกินโลดสู <laughs> บ่กล้ากินเลย <laughs> เอาเป็นหยังครับพี่น้องต้นเคยกินอยู่อั่นหลายเที่ยแล้วล่ะครับ กินได้อยู่เด้อครับนี่ ไปกินข้าวแล้วครับ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวเด้
ไอ้ก่อนนะเบิ่งนี่ก่อน
อ
ค่ะ
พูดร้านหน่อยสวัสดีค่ะมากินข้าวเด้อพะนะนี่ครับพี่น้องครับอ้ายมาเบิ่งไกลๆนี่ นี่นะครับเนาะสิกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้สิว่าอั่นเฮ็ดแล้วบ่กินเนาะกินอยู่เด้อครับพี่น้องครับบ่ได้ตั๋วนะครับเนาะนี่ อันนี้เห็ดดังหมูเห็ดจมูกหมู อันนี้เห็ดเผาะนะครับ นี่ เพิ่นสิเป็นแกงแล้วมันสิเป็นดอกจั่งซี้นะครับเบิ่งสิซิมสู่เบิ่งเนาะถ้าว่าย้านนะครับพี่น้องจะซิมสู่เบิ่ง
กลาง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 
ยำปึดๆ อันนี้ตักแบ่งออกได้อพี่น้องต้นอยากสดเนาะ พอส่ำนี้ก่อนไว้เดี๋ยวกินกับข้าวนำพี่น้อง มันสิเบิด มากินข้าวนำกันครับ เอาครับก็สิกินข้าวแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืม
อันดาเอิ้นท่านผู้ชมกินข้าวแหน่
กินข้าวเด้อจ้า
ค่ะ
แต่คือบ่เอิ้นท่านผู้ชมกินข้าวบัดนี้
คือบ่เอิ้นท่านผู้ชมกินข้าว
<laughs>
กินข้าวเด้อจ้าตัว
ว่างั้นคือว่ากินข้าวได้จ่ายอย่างดี
ค่ะแม่ เป็นท่านผู้ชมกินข้าวเลย
มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเพิ่นว่าเวลาบ่ได้อัดคลิปนะพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อจ้า
ไปเดี๋ยวต้นกับอีกรครับ
เป็น ขอจ้า
เออ
อืม
ตัวนั้น
ครับ แล้วต้นกับไอ้กรกับครอบครัวก็สิกินข้าวก่อนเนาะ ไอ้กรเลาบ่กินหรอกครับพี่น้อง อันพวกอันกับข้าวอีสานนั่นนะพี่น้องครับ เลาก็บ่ถนัดเนาะครับเนาะ ของเลาก็นี่เฮ็ดแล้วล่ะ นี่ อิหยังนี่อ้าย
ผัดซี่โครงหมู
ผัดซี่โครงหมู เป็นแบบผัดแห้งๆเนาะครับ ผัดซี่โครงหมู ไข่เจียว ไข่ดาว แล้วก็ทอดปลาทู ไปละครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไป ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แม่ลุงนาค อันดา
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไปละครับ
เออ ขอกินนะ